ดวงคนเกิดวันศุกร์เดือนมกราคม 2569 คีย์เวิร์ดประจำเดือน ตั้งหลัก คัดเลือก เสน่ห์ เป็นเดือนของการชะลอเพื่อชัดสำหรับคนวันศุกร์ เสน่ห์และความเมตตายังทำงานดี แต่บทเรียนคือการเลือกให้ถูก ไม่แบกทุกเรื่องไว้คนเดียว
การงาน งานค่อยเป็นค่อยไป แต่เริ่มเห็นทิศทางระยะยาว เหมาะกับงานที่ใช้รสนิยม ความประณีต การสื่อสารและการดูแลคน ผู้ใหญ่เริ่มเชื่อใจ ถ้ามีไอเดียใหม่ๆ ให้เสนอแบบมีข้อมูลรองรับ ระวัง อย่ารับงานเพราะเกรงใจ จัดลำดับก่อนหลังให้ชัด
การเงิน รายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่มีรายจ่ายเพื่อคนอื่นหรือเรื่องความสวยงาม เดือนนี้เหมาะกับการจัดงบใหม่ และตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีโชคเล็กๆ จากผู้หญิง ลูกค้า หรืองานบริการ เคล็ดลับ แยกบัญชี ใช้ เก็บ จะเห็นเงินชัดขึ้นทันที
ความรัก คนมีคู่ ต้องคุยกันด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ ระวังคาดหวังสูงเกินจริง คนโสด มีคนเข้ามาเพราะเสน่ห์ แต่ต้องดูความจริงใจ อย่ารีบผูกมัด คำเตือน ความอ่อนโยนไม่ใช่การยอมทุกอย่าง
สุขภาพ ระวังอาการล้า ฮอร์โมนแปรปรวน นอนไม่พอ เหมาะกับการดูแลผิว พักผ่อนให้พอ และทำสมาธิสั้นๆ ก่อนนอน พลังมงคลประจำเดือน สีเสริมดวง ชมพูอ่อน ครีม ทองอ่อน วันดี วันศุกร์และวันอาทิตย์ ของเสริมพลัง ดอกไม้สด กลิ่นหอมอ่อนๆ หรือเครื่องประดับโทนทอง คาถาใจ เลือกสิ่งที่ใช่ ใจฉันจะไม่หนัก สรุป มกราคม 2569 คือเดือนที่คนเกิดวันศุกร์ควรรักตัวเองให้เป็นระบบ ใช้เสน่ห์อย่างมีสติ เลือกสิ่งที่คู่ควร แล้วทางจะเปิดเองอย่างนุ่มนวล